สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูรายละเอียดของรายงานที่ต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วเนาะก็จะเป็นเรื่องของสรุปยอดขายประจำปีนะคะ แล้วก็รายงานที่เกี่ยวข้องกับตัว Order เมื่อเราเข้ามาในหน้า R-Insights นะคะ รายงานที่เป็นตัวสรุปยอดขายประจำปีเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นรายงานภาพรวม ซึ่งเราสามารถดูมูลค่ารวมของ Lead ในแต่ละเดือนได้ ก็คลิกเข้าไปที่ภาพรวมได้เลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเป็นแบบรายปีนะคะ สามารถมาคลิกเลือกปี หรือเราจะเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะคะ ก็มาติ๊กที่ช่องนี้ได้เลย เราก็จะเห็นข้อมูลนะคะ เป็นกราฟเปรียบเทียบกันระหว่างข้อมูลของปีที่แล้วและปีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เป็นการดูภาพรวม สรุปรายงานประจำปีนะคะ มี Smart Filter ให้เราเข้าไปเลือกปี เลือกไปลายหรือเลือกทีมได้ ส่วนถัดมาค่ะ จะเป็น รายงานที่แบ่งตามทีม ซึ่งถ้าหากว่าในธุรกิจของเรานะคะ มีทีมเซลล์หลายทีม หรือแบ่งเป็นในมุมของเซลล์ออฟไลน์ออนไลน์นะคะ เราก็มาแยกตามทีม แล้วก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ได้ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ข้อมูลของแต่ละทีม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะดูได้ทั้งในมุมมองของยอดขายและเปอร์เซ็นต์ยอดขายเทียบเป้า สามารถฟิลเตอร์ดูข้อมูลได้เช่นกันนะคะ เลือกดูจากป้ายกำกับจากสินค้า ตรงนี้ก็มาคลิกเลือกได้เลยว่าเราจะเอาสินค้าตัวไหนบ้าง ก็คลิกกรองข้อมูล ประมาณนี้นะคะ รวมถึงสามารถ Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้นะคะ คลิกที่จุด 3 จุด แล้วก็เลือกดาวน์โหลด Excel ได้เลย ส่วนถัดมาค่ะจะเป็นแบ่งตามผู้ใช้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลของเซลล์แต่ละคนขึ้นมาเปรียบเทียบกัน เพื่อจะได้เห็นยอดขายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถ add รายชื่อของเซลล์ท่านอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาได้ ก็จะเป็นกราฟแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็จะดูเป็นแบบรายเดือนเลย ด้านล่างจะมีรายละเอียดนะคะ ที่บอกว่าเซลล์แต่ละคนมีการ ปิดการขายในแต่ละเดือนเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่บ้าง ด้านบนจะเป็นกราฟนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตาราง สามารถใช้ Smart Filter ได้เหมือนกันนะคะ ฟิลเตอร์จากทีม ป้ายกำกับจากสินค้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ จะเป็นการแบ่ง ตามสินค้า นะคะ ตรงนี้ก็จะดูยอดขายที่แบ่งตามประเภทของตัวสินค้า หรือว่าแบ่งตามป้ายกำกับของสินค้าได้ โดยก็จะแบ่งเป็นแบบรายเดือนนะคะ ใช้ Smart Filter เพื่อเลือกดูนะแต่ละทีม แต่ละผู้ใช้งาน หรือเลือกแค่บางป้ายกำกับก็ได้เช่นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการดูภาพรวมนะคะของสรุปยอดขายประจำปีในมุมต่างๆ ส่วนถัดมาค่ะจะเป็นรายงานที่เกี่ยวข้องกับออเดอร์นะคะหรือว่ารายการสั่งซื้อที่เกิดขึ้นจากหน้าเว็บไซต์ ซึ่งก็จะเหมาะกับธุรกิจที่เป็นการขายสินค้าออนไลน์ผ่าน ระบบอีคอมเมิร์ซนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นระบบ R-Shop นั่นเอง ที่ลูกค้าซื้อสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์ เราก็มาติดตามในเรื่องของตัวออเดอร์ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 รายงานด้วยกัน รายงานอันแรกก็จะเป็น pipeline นะคะเราก็จะดูข้อมูลดูจำนวนของ ตัวรายการสั่งซื้อที่อยู่ในแต่ละขั้นตอนได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีแค่ 4 ขั้นตอนนะคะ ไม่นับรวมตัวที่เป็นการปิดรายการสั่งซื้อเราก็จะแสดง 3 ขั้นตอน เป็นการรอชำระเงินชำระแล้วหรือว่าอยู่ระหว่างจัดส่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีรายละเอียดของเซลล์ที่มีการดำเนินการ ติดตามออเดอร์นะคะส่วนถัดมาค่ะจะเป็นการดูรายงานการใช้งาน ซึ่งตรงส่วนนี้ก็เราฟิลเตอร์ดูข้อมูลได้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยมีตัวรายการสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์ที่ถูกดำเนินการไปเนี่ยเท่าไหร่ นะคะ มีรายการสั่งซื้อที่ถูกส่งต่อจำนวนเท่าไหร่ ส่วนถัดมาค่ะก็จะเป็นเรื่องของยอดสั่งซื้อ ซึ่งยอดสั่งซื้อเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีการ ปิดรายการสั่งซื้อนั้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะดูฟิลเตอร์ดูตามช่วงเวลาตามทีมตามผู้ใช้งาน แล้วก็ด้านล่างค่ะก็จะมีการบอกว่า เซลล์หรือว่า user คนไหนเนี่ยที่มีการปิดการขายได้ นะคะในมุมของการ สั่งซื้อเนาะแบ่งตามสินค้า และสามารถดูข้อมูลย้อนหลัง ได้ 6 เดือนย้อนหลังนะคะข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะสามารถดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้เช่นกัน ก็คลิกที่จุด3จุดแล้วเลือกดาวน์โหลด Excel ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะคะของการดูรายงานต่างๆที่อยู่ในระบบ R-Insights นะคะซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจแต่ละท่านนะคะทั้งในมุมของ User เองหรือว่าในมุมของ Admin หรือในมุมของเจ้าของธุรกิจนะคะและถ้ามีการอัปเดตเครื่องมือต่างๆฟังก์ชันต่างๆที่มีในอนาคตเนี่ยกุ้มก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้แนะนำการใช้งานให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ